내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까.
ฮัลโหลสวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเล่นนาคอสปะทะเลสเตอร์ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> ปะทะเลสเตอร์แหละแบทแมนด้วย คือจะสอนเล่นแบบชิลๆแต่เจอตัวแก้ทางเยอะขนาดนี้ จะเป็นยังไงนะฮะ เจออเลสเตอร์แม่งทุกเกมนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นนาคอสวิธีเดินเกมวิธีสู้กับเลสเตอร์ด้วยนะฮะว่าสู้ยังไงนะฮะผมอ่าผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน และมี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น ก็จะเป็นอ่า rune ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับก็เป็นจะเป็นเจาะเกราะ เก้าสิบสองจุดแปด คิ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นดูดเลือดนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนั้นตอนนี้เข้าเกมละตอนนี้ก็อยู่ใน rank ประมาณ rank con ประมาณอ่าเกือบยี่สิบดาวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ rank ไม่ได้สูงมากนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับผมมามาแล้วครับผมเริ่มเกมแล้วนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องขี่ยานก่อนนั่นเองนะครับผมเอ้ยไม่ขี่รถอยู่ขี่ยานไม่ได้โอเค แล้วอัพสองมาฟาร์มนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวมาเวทเราได้เราต้องอัพหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เป็นเทนมันก็เวทเราได้นี่หว่า ไม่ได้อัพหนึ่งมาเลยนะฮะมา
弱者が次元の力をコントロールするなんて
อันดับแรกเราก็มาฟาร์มอ่า buff ฟ้าก่อนนะครับ buff ฟ้า
そもそも無理な話だ。
แน่นอนว่านาคอต้องฟาร์ม buff ฟ้าอยู่แล้วนะฮะเพื่อที่จะได้เอา cooldown นะครับผม มา ฟาร์มไปเลยฮะ ไปอันนี้เราก็ฟาร์มไปเฉยๆนะครับผม
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
อ่าเทนอยู่ตรงกลางตอนนี้เราเจอซี
なぜわからない。
ซี ค่อนข้างที่จะหนานะครับแต่ว่าสไตล์ผมแล้วผมไม่ค่อยออกรองเท้านั่นเองนะครับผม
行け、アレス。
อ่ามาดูกันว่าการเจอ ซี ซี หนาโดยการที่ผมไม่ค่อยออกรองเท้าเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับเกมนี้
あの女二人は
ที่ผมไม่ออกรองเท้าเพราะผมอยากได้
こんな数の次元
damage เพื่อที่จะฆ่านะฮะเพราะว่า ulti นาคอสเนี่ยมันสามารถกัน ซี ซี ได้อยู่แล้วถ้าคนเล่นช่ำๆมันจะสามารถใช้ ulti นาคอสในการกัน ซี ซี ได้นั่นเองนะครับยกเว้น จับอเลสเตอร์ นะครับ <laughs> มาแล้วก็มาเคลียร์อ่า creep กลางแล้วก็มาเอา buff แดงแบบนี้นะฮะ
行け、アレス。
ถ้าเราไปทางล่างเราจะได้ creep ล่างด้วย
ถูกโจมตี
โอเคเราไปแอบเก็บเลือดแพนด้าเฉยเลยปกติต้องไม่เก็บนะ แล้วก็ออกโซลิเวอร์เต็มนะฮะ เพื่อที่จะได้เจาะเกาะหกสิบของโซลิเวอร์ แล้วก็ได้อ่าความแรงด้วยนะฮะนี่ลิกเตอร์สไลด์ไปแล้วหนึ่ง แสดงว่ามีอีกหนึ่ง อ้าว
余裕だ。
ตายนะฮะโอเค ก็ตอนกด ulti ก่อนตอนกด ulti ถ้าจะกดจะฆ่ามันให้ได้เราต้องกด punish ไปด้วยนะครับเพราะว่า
どこもかしこも次元の力の匂いが。
เราจะได้อ่า slow มันแล้วตายหมดเลยนะเลนบน แล้วงัดเข้าไปสองตัวนะฮะเราเก็บงัดไปงัดสองตัว ระวังโดนถ่าย ขอสตันหน่อย อีกทีนึงโอเค โอเค
アレス、
เอ้ยโอเคมันอันติไม่โดนไม่เป็นไรลังได้อยู่
みんなやっちまえ。
ประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้เราอันติไม่โดนถ้าอันติโดนจะเท่กว่านี้นะฮะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話。
โอเค สวยหรูครับสวยหรู เอ้ยกดผิด ผมจะเช็คอ่า ตัง ป่าฝั่งนู้นนะฮะอย่างนี้เราได้มังกรนะ
行け。
พันสามเราพันแปดเห็นไหมตอนนี้ตังเรานำแล้วนะครับ กวนติ มานิด แล้วก็ไล่ฟาร์มลงไปแบบ
力にふさわしい。
ช่วงแรกนะฮะพยายามเก็บคลิปให้ครบทุกตัวนะฮะเก็บคลิป คลิปอะไรวะคลิปป่าให้ครบทุกตัวนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราได้ตังค์ เยอะมากๆถ้าขาดตัวหนึ่งแล้วก็ตังค์หายประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาท นะครับ ถ้าหายไปสองตัวก็เป็นร้อยแล้วนะครับ
アレス。
เฮ้ยงัดเข้าไป กระโดดดัก
余裕だ。
อย่างนี้ฮะ โอเค ประมาณนั้นประมาณนั้นอันนี้เขาแหลม เขาไม่คิดว่าผมเป็นฟาร์มลมล่างพอดีใช่ไหม งี้ตีป้อมได้ปะวะ ไม่ได้เอาเอาเอาของเอาของ จริงๆติดบัฟมังกรแต่เอาของได้นะเพราะมันตายไปสอง
行け、アレス。
มา อันติเราเอ้ยระวังโดนแท็บเลสเตอร์นะฮะ แพนด้าเข้าไปเคลียร์ให้
弱者が次元の力。アレス、みんなやっちまえ。
อ้าว โอเคตาย
俺の力にふさわ、俺を倒したい。
ไป เมื่อเราเก็บ object เสร็จแล้วเราก็
まだまだだな。
สามารถฆ่าคนได้นะฮะถ้า skill เราเหลือนะฮะสำหรับนาคอส เห็นไหมตอนนี้ผมเจอ ซี ซี เยอะมากนะครับแต่ว่า ผมจะพยายามหลบ ซี ซี ตรง ซี ซี ให้น้อยที่สุดนี่ แล้วแมนมันจะพยายามฆ่าผมแน่ๆมันเดินมาหาผมแน่ๆเดินหาแพนด้าละแพนด้ามารับให้นะ
アレス。
แพนด้ารอสวน
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ด้านบนจะเล่นเยอะนะเนี่ย ตอนนี้เราฟาร์มบับบูเสร็จแล้วไปเลย นะครับเพราะว่ามีไฟนะ งับสาม
余裕だ。
แล้วตีเข้าไปแล้วหลบตีเข้าไปเฮ้ย
すべてを凌駕した
เฮ้ย
圧倒的な力を。
เออนั่นไง โอเค ยังรอดอยู่ <laughs> เกือบแล้วดีนะเมื่อกี้เทนโนติด
行け、アレス。
เกือบแล้ว มาเราได้โบเคน
アレス、みんなやっちまえ。
ตอนนี้ใช้ ulti เคลียร์ creep ไปเลยจะได้เร็วๆฟาลงล่าง
これから
ulti รีมาพอดีนะฮะ
このエリアは俺が引き継ぐ。
แต่ว่า อ่าเดวิลเดวิลจะไม่รีนะฮะ ก็ตอนใช้ก็คิดดีๆนะครับผม
だが
แต่ว่าผมยังไม่ได้รีบ fight ขนาดนั้นก็ใช้ได้นะฮะโอ้ยอเลสเตอร์ชิบหายแล้วอือซีซีไหมซีซีเขาหนานะ เฮ้ย นี่ไงผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมตามนะฮะ
このエリアにある次元の力は全て俺がいただく。
เพราะว่ามีผมเล่นได้อยู่คนเดียวตอนนี้ ผมโดนแบบ เข้าตรงกลางได้ไง โดนดักฆ่า กดติไม่ทันซีซีเยอะเกิน กดติทันก็รอด เป็นแบทแมนนี่แหละเรามองไม่เห็น อันนี้เราต้องไปเอามังกรนะครับกับ carry เพราะว่าเราไม่มีอย่างอื่นทำแล้ว เราอาจจะต้อง fight กับเพื่อนบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนแพ้ fight
俺の力にふさわしい。
ดูแบทแมนดีๆนะฮะเราอาจจะโดนฆ่าก็ได้ นั่นไงแบทแมนอยู่ล่างแบทแพนด้าแพนด้าแข็งโอเคแบทแมนต้องตายช็อตนี้เฮ้ย แล้วเพื่อนดึงสวน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่รู้ทำไมนะเล่นนาคอสเจอแต่อลิสเตอร์
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ทุกคลิปเลยมั้งเนี่ย อืมเหมือนเพื่อนจะเอ้ย
力がみなぎってくるのを感じる。
เราต้องรีบไปเฮ้ย
余裕だ。
อุ้ย เกือบมาไม่ทัน อย่างน้อยได้ไปหนึ่งปาดเมื่อกี้ ใครโดนจับ ตีไป ตีคนพร้อมป้อม ถ้ามันไม่ได้จับเราเราก็เข้าได้เลยนะฮะ เฮ้ยจะหลบ
アレス、
เฮ้ยอันติกับหลัง
みんなやっちまえ。
ตีตู้ช็อตนี้ เทนผมไม่เคยที่จะฆ่าเทนได้เลยนะฮะเมื่อกี้คือถ้า ulti ผมโดนแบทแมนนะ ยังไงก็ไม่น่ารอด ทำไม ulti ผมไม่ค่อยจะโดนแบทแมนเลยวะ หลายรอบแล้วนะเนี่ย ulti ไม่โดนเนี่ย ulti โดนคือยังไงก็จบนะ เฮ้ยไกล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 มุมซิกแซกมุมซิกแซก
これから
ลิกเตอร์อยู่แถวนี้แบทแมนไม่
このエリアは俺が引き継ぐ。
เมื่อกี้ผมอุตส่าห์หลบแบทแมนได้อุ้ยเลนล่างไม่นะ
行け、アレス。
อย่านะเยอะเยอะจัดจัดนี่ไงอือหืออือหือ อือหือ ผมว่าผมจะรอฆ่าลิกเตอร์ ลิกเตอร์มาเคลียร์บนนะฮะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
โอเคเอาสไลด์หนึ่ง
余裕だ。
ฟิกเกอร์ไป ตอนนี้ซีซีเขาหนามาก ผมบอกเลยนะ ต่อตอนนี้ต่อให้ออกรองเท้ากันซีซีก็ ไม่ได้จะหลบ ulti อเลสเตอร์ได้นะฮะ
ออกมาแล้ว
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。行け、
โอเคปันไป
アレ。これこそ俺の力にふさわしい。
ตอนนี้ก็ฟาร์มเท่าที่ฟาร์มได้ไปนะฮะ ฟาร์มหาตังค์คลิปป่า ไม่ต้องเอาหมดก็ได้นะ ช่วงแบบ อ่า late late game อะแต่ว่าเอาหมดก็ดีนะครับ ถ้าเราว่าง แบทแมนอยู่นี่เหรอ
行け、アレス。
เฮ้ยแบทแมนมันจะรอเอาฟ้าผมอุ้ย
どこもかしこも次元の力の匂いが。アレス、
เฮ้ยจัด หลบ
みんなやっちまえ。
โอเค ดีนะเมื่อกี้หลบแบทแมน บางทีเวลาเรา fight เราก็ต้องหลบ <laughs> หลบอ่าศัตรูด้วยนะฮะ
力がみなぎってくるな。
ไม่ใช่แบบว่าจะสู้จะฆ่าอย่างเดียวนะฮะ เราต้องหลบด้วย ไม่งั้นเราจะตายเอา เฮ้ยโห เฮ้ยเดี๋ยว ผมจะกด up skill แวนใช่ไหมหรือแวนหรือแวน โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจบได้เนี่ย ยังจบไม่ได้ เฮ้ย
余裕だ。
โอเค สวย ผม train มานะ ผมเลยไม่เข้าเมื่อกี้ เฮ้ย ผมหลบก่อน โอเคอันนี้ อันนี้ผมต้องรอจังหวะนะเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวผมตาย ไม่มีใครตีบ้านช่วย ให้ยาเตะเล่น นี้จบเลย แบบรวดเร็ว
アレス。
โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการเจออาเลสเตอร์นะฮะ การเจอตัวซีซีหนาๆนะฮะ อ่า นี่ ก็คะแนนอันดับหนึ่งนะครับผม สิบเก้าดาวประมาณนี้นะฮะ อ่าสิบ kill เลยเหรอ ตายไปสองเพราะว่าเรา ulti ไม่โดนนะ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย